สวัสดียามบ่ายๆครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็พามาชม ฝรั่งหงเป่าสือครับ ครับโอ้โหใหญ่มากเลยครับเท่ากำปั้นผมครับ ครับ กำลังทำกิ่งพันธุ์อยู่ครับ นี่ครับทำเยอะแยะเลยครับ ถ้ากิ่งไหนที่เราจะเอาลูกของเราเราก็ไม่ตอนครับ ถ้ากิ่งไหนเราที่เราจะทำกิ่งพันธุ์เราก็ตอนไว้ ครับตอนไม่เยอะครับ อันนี้กิมจูครับปลูกใกล้ๆกันครับ แต่ว่าบางคนเขาก็ว่ากลายพันธุ์แต่ว่าผม บางคนก็ว่าไม่กลายครับ แต่ในความรู้สึกผมว่ามันไม่กลายแล้วครับถ้าเอาลูกถ้าเอาเม็ดเขาไปปลูกต่อนะจะกลายครับ แต่ถ้าเราตอนไม่มีกลาย ถ้าเราเอาลูก จากเม็ดเขานะอันนี้ไอ้ อะไรเนาะ กิมจูแดง ไอ้นี้ อะไรเนาะ ผมก็ลืมเดี๋ยวนึกออกวันหลังจะบอกครับ ครับวันนี้ก็มา ควนไอ้นี่ครับ ควนกิ่ง ที่เราทาบไว้ครับ อันนี้เป็นสับปะรดครับเนี่ย ควนเป็นตัวกิ่งครับ ทาบไว้ประมาณเกือบร้อยครับ หลายสายพันธุ์ครับ ควนเพื่อให้เขารู้ตัวครับว่าเราจะตัดเขาควนไว้ทิ้งประมาณสักอาทิตย์นะครับ ถ้าเราไม่ควนครับ ตัดไปบางทีน็อกครับ เนี่ย ผมจะควนให้หมดเลยครับ ควนปุ๊บจะนี้ได้ให้เขากินน้ำเลี้ยงกับไอ้ตุ้มตอนตุ้มที่เราโยงไว้ เนี่ยทำไว้ถ้าเราไม่ทำไอ้นั่งร้านไว้ครับ ลมมาหักหมดครับ เดี๋ยวตัวนี้อ้าวควนแล้ว นี่ครับพามาชมลูกเขาครับ ลูกเขาบางลูกไม่ค่อยสวยครับบางทีเราไม่ได้ดูเนี่ย แต่ลูกใหญ่มากครับ ลูกใหญ่ ไอ้ต้นเนี้ยปีนี้ไม่ออกลูกครับเนี่ย ผมก็ลืมชื่อ ในเวลานี้นะที่ผมปลูกผมชอบต้นนี้ครับ อร่อยมากเลยครับ ถ้าพามาชมลูกของแดงอิสราเอล ผมข้องใจอยู่เนี่ยข้องใจเดี๋ยวรอให้เขาใหญ่ก่อน ข้องใจมันทำไมเหมือนน้อยโหน่งเลยครับ เนี่ย แต่ว่าถ้าเป็นน้อยโหน่งมันจะ ออกเกลี้ยงๆกว่านี้ครับ แต่นี่จะเป็นคูขาหน่อย เดี๋ยวรอชิมผลครับปีกายก็ไม่ได้กินครับร่วงหมดปีนี้ติดครับ นะถ้าเราห่อไว้สีเขาจะไม่แดงครับ จะพาไปชมลูกที่ไม่ได้ห่อครับ สีเขาจะแดงครับ นี่ครับลูกที่ไม่ได้ห่อไว้ เนี่ยเขาจะแดงครับเพราะเขาโดนแดดครับ เดี๋ยวต้องห่อไว้ครับเนี่ยติดเต็มเลยครับเนี่ยข้างบนนู้น กิ่งทาบเยอะแยะ โอเคครับเพื่อนๆคนไหนสนใจกิ่งพันธุ์อะไรน้อยหนาพันธุ์อะไรทักทายสอบถามได้ครับ หรือจะเป็น ฝรั่งสายพันธุ์ต่างๆ มีแทบทุกสายพันธุ์ครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ